สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแชร์วิธีทำขนมปังไส้กรอก มาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมส่วนของแป้งสปองกันก่อนนะคะ ใช้น้ำเปล่า หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ยีสต์ผง หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง จากนั้นก็คนยีสต์กับน้ำนะคะ ให้ละลายค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลทราย ยี่สิบ กรัม คนน้ำตาลให้ละลายค่ะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราก็นำแป้งขนมปัง เก้าสิบ กรัม แป้งเค้ก เจ็ดสิบห้า กรัม ร่อนแป้งทั้งสองชนิดลงในอ่างผสมค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วเราก็ปิดคลุมด้วยพลาสติกหรือใช้ผ้านะคะ ผ้าขาวบางมาคลุมเอาไว้ค่ะ แล้วก็พักทิ้งไว้อย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้แป้งของเราขึ้นฟูค่ะ หลังจากครบ หนึ่ง ชั่วโมงผ่านไปนะคะ แป้งสปองของเราก็ฟูขนาดนี้แล้วนะคะ ให้เราพักไว้ก่อน ต่อไปเราจะมาเตรียมแป้งโดกันค่ะ ใช้แป้งขนมปังครึ่งกิโลกรัม ทยอยร่อนลงไปนะคะ จากนั้นก็ใส่แป้งเค้กลงไป แปดสิบ กรัม ตามด้วยยีสต์ผง สอง ช้อนชา ร่อนส่วนผสมลงไปในชามผสมค่ะ จากนั้นเราก็พักแป้งไว้ก่อน ต่อไปนะคะ เราก็มาเตรียมไข่หนึ่งฟองค่ะ ไข่เต็มๆนะคะ ทั้งไข่ขาวและไข่แดง ตามด้วยไข่แดง สอง ฟอง กลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนโต๊ะ นมรสจืด ห้าสิบ กรัม เกลือป่น สอง ช้อนชา น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม คนส่วนผสมทั้งหมดให้ละลายเข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็เติมน้ำเย็นจัด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ ทีนี้เราก็พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปให้เราเตรียมภาชนะใบใหญ่นะคะ นำแป้งที่ร่อนแล้วเทลงไปในภาชนะ แล้วก็คนส่วนผสมแป้งให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็ทำหลุมตรงกลางแป้งนะคะ แล้วก็นำส่วนผสมของเหลวที่เราผสมไว้นะคะ ที่เป็นไข่น้ำตาลแล้วก็นมเทลงไปค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเป็นก้อนนะคะ พอเริ่มเป็นก้อนแบบนี้เราก็ใช้มือนวดได้เลยค่ะ นวดให้แป้งทั้งหมดรวมตัวกันเป็นก้อนเดียวเลยนะคะ พอได้แป้งโดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็นำแป้งสปองที่เราเตรียมไว้นะคะ เทรวมลงไปค่ะ จากนั้นก็ใช้มือนวดส่วนผสมแป้งทั้งสองชนิดนะคะ รวมให้เป็นก้อนเดียวกันนะคะ ช่วงแรกๆก็อาจจะเละๆหน่อยนะคะ พอแป้งรวมตัวกันดีแล้วนะคะ เราก็ใส่เนยสดชนิดเค็มลงไป หนึ่งร้อย กรัม แล้วก็นวดคลุกเคล้าแป้งกับเนยให้รวมตัวเป็นก้อนเดียวกันค่ะ หากรู้สึกว่าแป้งแฉะเกินไปนะคะ ก็สามารถที่จะใช้แป้งขนมปังมาโรยเป็นแป้งนวลเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นวดไปจนกระทั่งแป้งของเราเนียนค่ะ ใช้เวลานวดประมาณ สี่สิบ นาที หลังจากที่เรานวดแป้งไป สี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็นำแป้งใส่ภาชนะนะคะ ปิดคลุมด้วยพลาสติก แล้วก็พักไว้ สามสิบ นาทีค่ะ พอพักแป้งครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็นำแป้งออกจากภาชนะค่ะ แล้วก็มาตัดแบ่งให้เป็นก้อนนะคะ เพื่อนๆอาจจะชั่งเป็นก้อนละ ห้าสิบ กรัม หรือเป็นขนาดตามชอบก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะ หลังจากที่เราตัดแป้งเสร็จแล้วก็เตรียมไส้กรอกประมาณ ยี่สิบ ชิ้นนะคะ สูตรนี้ทำได้ ยี่สิบ ชิ้นค่ะ แล้วก็เตรียมถาดที่จะใช้อบขนมปังนะคะ ทาน้ำมันให้ทั่วก่อนนะคะ ทีนี้เราก็มารีดแป้งค่ะ ให้เป็นแผ่นแบนๆยาวๆลักษณะประมาณนี้นะคะ นำไส้กรอกมาวางตรงกลางแป้งค่ะ แล้วก็ม้วนแป้งเข้าหากันแบบนี้นะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ และที่เห็นไส้กรอกยื่นหัวท้ายแบบนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะหลังจากที่อบเสร็จ ตัวแป้งขนมปังก็จะฟูขึ้นมาเต็มพอดีค่ะ และหลังจากที่เราห่อไส้กรอกกับแป้งขนมปังเรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดคลุมด้วยพลาสติกนะคะ แล้วพักไว้ สิบห้า นาที หลังจากพัก สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็นำเนยค่ะ มาทาบนผิวหน้าขนมปังก่อนที่เราจะนำไปอบนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับตัวขนมปัง แล้วก็เพิ่มความหอมค่ะ จากนั้นเราก็นำขนมปังไปอบ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส ใช้ไฟบนไฟล่างปิดพัดลมค่ะ พอเราอบเสร็จนะคะ ก็นำขนมปังออกจากเตาอบ แล้วก็มาทาด้วยเนยซ้ำอีกครั้งนะคะ เพื่อความหอมค่ะ นี่ค่ะ ก็ทาให้ทั่วทุกชิ้นเลยนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้ขนมปังมีสีสันสวยงามนะคะ ก็สามารถที่จะนำไปทาไข่ก่อนที่จะนำไปอบนะคะ ก็จะสีเหลืองสวยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิธีทำขนมปังไส้กรอก หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ